สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้ภาคพิเศษค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 2564 พบกับดิฉันสัตริยาอาดัมเช่นเคยค่ะ และวันนี้เรามีตัวอย่างภาพยนตร์ 13 Light ภารกิจกู้ภัยถ้ำหลวง
I'm sure you're tracking that there's a soccer team stuck in a cave in northern Thailand. We've been notified by our
ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเหตุการณ์จริง ภารกิจถ้ำหลวงที่บอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน ผ่านมุมมองของอาสาสมัครที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายของหมูป่าทั้ง 13 คน ความเสียสละและความมุ่งมั่นของพวกเขาเพียงเพื่อช่วยเหลือทั้ง 13 คนให้รอดปลอดภัย ไม่ว่าจะมีอันตรายเพียงใดก็ตาม
You know, those must leak.
I am live outside the Tham Luang Cave Complex in the northern Thai province of Chiang Rai, where signs are mounting that something may have already begun.
He doesn't want to take responsibility for your safety because of the water levels.
Don't worry. We're gonna dive them out.
They are coming!
และวันนี้ค่ะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาพบกับท่านผู้ชม วันนี้ขอต้อนรับโค้ชเอกพลจันทวงศ์จะบอกเล่าเกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดในเหตุการณ์ครั้งนั้น สวัสดีค่ะโค้ชเอก
สวัสดีครับ
2 ปีผ่านไปกับเรื่องราวในวันนั้น อยากให้โค้ชเอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ฟังอีกครั้งนึงค่ะ
ในวันนั้นนะครับ ผมและ 13 หมูป่า ได้เข้าไปสำรวจถ้ำแต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือฝนตกลงมาอย่างหนัก จึงทำให้น้ำเนี่ยนะครับ ท่วมภายในถ้ำผมและทั้ง 13 หมูป่านะครับ จึงไม่สามารถที่จะหาทางออกจากถ้ำได้ครับ
แล้วโค้ชเอกใช้วิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในวันนั้น ที่ทำให้หมูป่าทั้ง 13 คนรอดชีวิตก่อนได้รับการช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
ในตอนนั้นโค้ชและทีมหมูป่าได้ติดอยู่ภายในถ้ำดังนั้นโค้ชจึงต้องเป็นตัวแทนของน้องๆ ในการที่จะหาทางออกจากถ้ำให้ได้ โดยโค้ชนะครับก็ได้เอาเชือกนี่ติดกับตัวไว้ และดำลงไปใต้น้ำเพื่อที่จะหาทางออก และส่งสัญญาณให้น้องๆรู้ว่า ใต้น้ำนั้นมีทางออกที่จะสามารถออกจากถ้ำได้หรือไม่
โค้ชเอกมีการใช้วิธีการกลุ่มในการสำรวจถ้ำเพื่อหาทางออกอย่างไรบ้างคะ
ในการสำรวจหาทางออก ทั้งโค้ชและทีมหมูป่าจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ร่วมกัน หรือวัตถุประสงค์ที่ตรงกัน ดังนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับจึงเปรียบเสมือนหางเสือของเรือ ที่จะช่วยกำกับทิศทาง ให้เรือแล่นฝ่าสภาวะแวดล้อม ไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ครับ
นอกจากการสำรวจถ้ำเพื่อหาทางออก โค้ชเอกยังมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างอื่นอีกไหมคะ
อีกวิธีคือการขุดร่องน้ำระบายน้ำออกนะครับ เมื่อโค้ชรู้แล้วนะครับว่าไม่สามารถที่จะหาทางออกจากถ้ำได้แล้ว ดังนั้นจึงต้องให้ทีมหมูป่าเนี่ยนะครับ ช่วยในการที่จะขุดร่องน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามายังบริเวณที่ทีมหมูป่ากำลังหลบภัยอยู่ในขณะนั้นครับ
โค้ชเอกมีการใช้วิธีการกลุ่มในการขุดร่องน้ำเพื่อเป็นการระบายน้ำออกอย่างไรบ้างคะ
ในการขุดร่องน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำออกนั้น จะต้องอาศัยหลักของความเหนียวแน่น โค้ชและทีมหมูป่า ได้อยู่ภายในถ้ำเป็นระยะเวลายาวนาน จึงทำให้มีความใกล้ชิดเกิดขึ้น และอยู่ใต้สภาวะแรงกดดัน จึงส่งผลให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงทำให้การขุดร่องน้ำระบายน้ำออกประสบความสำเร็จได้ครับ
เรื่องราวการติดถ้ำหลวงในวันนั้น ก็สะท้อนเรื่องกลุ่มสัมพันธ์และการทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดีทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการจะทำงานใด ๆ ก็แล้วแต่ หากเราได้มีการทำงานเป็นทีม ไม่ว่างานนั้นจะยากสักแค่ไหน ทุกอย่างก็ล้วนจะผ่านและสำเร็จไปได้ด้วยดีเสมอ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งท่านที่จะมาสะท้อนเรื่องราวในวันนั้น ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มบัญชาการเหตุการณ์ ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในขณะนั้น ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ว่า
สวัสดีครับคุณสัตยาและก็ผู้ชมทางบ้านครับผมผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ครับ
อยากจะให้ท่านสะท้อนการทำงานเป็นทีมในวันนั้นหน่อยค่ะ ว่าท่านมีการทำงานเป็นทีมอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จ และเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดค่ะ
การทำงานในวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำงานกันแบบเป็นทีมนะครับโดยผมก็จะแบ่งงานออกไปนะครับก็จะมีตั้งแต่ทีมดำน้ำทีมสูบน้ำนะครับซึ่งทุกทีมเนี่ยก็จะมีผู้บัญชาการที่สามารถแบ่งงานกันเองได้นะครับซึ่งผมก็ให้เกียรติให้แต่ละทีมเนี่ยสามารถที่จะประชุมกันเองได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยมีหน้าที่เป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเข้าไปทำให้ภาพทุกภาพเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะครับมันไม่ใช่ความสำเร็จของผมเพียงคนเดียวนะครับแต่มันเป็นความสำเร็จของคนเป็นหมื่นคนจากทีมงานที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งก็จะมีหลายด้านด้วยกันครับทั้งการจัดรูปแบบงานนะครับที่จะให้ความอิสระให้ทีมงานเนี่ยสามารถคิดหรือทำอะไรได้นะครับมีความหลากหลายของทักษะของทีมงานนะครับ ในหนึ่งทีมงานเนี่ยก็จะประกอบด้วยคนที่มีทักษะต่างๆนะครับมีความชัดเจนของงานนะครับว่าภารกิจที่เราต้องทำนี่คืออะไรนะครับและก็ความสำคัญของงานนะครับซึ่งมีคนสงสัยมากมายครับว่าคนเป็นหมื่นเนี่ยมาทำงานร่วมกันเนี่ยเรามีคนเก่งมากมายจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาทำภารกิจนี้ช่วยชีวิตในครั้งนี้นะครับเราทำได้อย่างไรครับในการควบคุมการทำงานของทีมงานนะครับก็ขั้นแรกเราก็จะมีกติกาของทีมครับก็คือหัวหน้าทีมเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจสูงสุดนะครับทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงหมดเลยครับใครเก่งขนาดไหนถ้าอยู่ร่วมทีมกันไม่ได้ก็ไม่ได้เชิญมาช่วยนะครับเราไม่ตอบโต้นะครับจะใช้วิธีการไม่ตอบโต้นะครับเพราะหน้าที่ของเราก็คือกู้เด็กนะครับเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับ ด้านต่อมานะครับก็เป็นด้านการจัดองค์ประกอบของทีมนะครับ ซึ่งก็จะดูจากความสามารถนะครับว่า คนเก่ง ด้านไหนนะครับ เอามาอยู่ในทีมกู้ภัยทางด้านการดำน้ำหรือว่าการ คิดกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะดูทั้งบุคลิกภาพความหลากหลายของบทบาทที่หนึ่งคนเนี่ยสามารถทำได้หลากหลาย บทบาทได้หรือไม่ในทีมงานนะครับ ซึ่งก็มันเป็นภารกิจที่ใหญ่นะครับ เราก็เลยต้องกำหนดขนาดของทีมงานที่ชัดเจนนะครับ ไม่ให้ขนาดมันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าอากาศในถ้ำเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ต้องมีการปรับความยืดหยุ่น เพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนตลอดเวลานะครับ เราต้องใช้ วิธีการปรับหน้างานสม่ำเสมอนะครับ เรามีการประชุมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรา มุ่งไปที่ความเต็มใจในการร่วมทีมนะครับ เพราะว่าเราบังคับใครไม่ได้นะครับ ทุกคนเป็นจิตอาสาที่จะมาช่วยในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในสภาวะวิกฤตการตัดสินใจเนี่ยมันยากมากครับ และเราต้องตัดสินใจบนชีวิตของคนอื่นนะของเด็กๆนะครับ ทหารพูดกับผมว่าภารกิจเนี่ยมันยากกว่าสงครามอีกนะครับ เพราะว่าสงครามเนี่ยเราประเมินความเสียหายได้ว่าเราจะสูญเสียเท่าไหร่นะครับ แต่ภารกิจนี้เนี่ยเราห้ามสูญเสียเด็ดขาดครับ มีแค่0กับ1ครับ ไม่มีตรงกลางนะครับ เราเอาเด็กออกมาได้ 12 คน แต่ถ้าตาย 1 คนภารกิจนี้ก็คือล้มเหลวนะครับ วันนี้ตรงกันข้ามเลยครับ เราทำให้เด็กรอดมาทั้ง 13 คนนะครับ ผมจึงได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ด้านต่อมาคือการจัดบริบทนะครับ เราก็จะจัดหาทรัพยากรให้เพียงพอให้ทีมงานนะครับ เราสร้างภาวะผู้นำให้ผู้นำในทีมย่อยนะครับ มีการประเมินผลเป็นรายวันด้วยครับ ทีมงานผมเนี่ยแข็งแกร่งกันทุกคนนะครับ ผมโชคดีที่ดำเนินตามแผนของที่วางไว้ได้นะครับ และจุดอ่อนที่จะทำให้งานไม่สำเร็จได้ก็คือการขาดประเมินผลที่ดีนะครับ เราจึงต้องปรับแผนหน้าถ้ำทุกวันนะครับ เราประชุมอย่างน้อยเนี่ยวันละ2ครั้งเลยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยจุดอ่อนคืออะไรครับ ทีมไหนทำอะไรลงไปบ้าง และอีก 12 ชั่วโมงต่อมาเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ ทุกคนต้องรู้นะครับทำงานเข้าใจตรงกันหมด แล้วก็ถ้าประชุมแผนหรือปรับปรุงแผนทุกวันเนี่ยก็จะทำให้การทำงานดีขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จนะครับ และด้านสุดท้ายครับก็คือในด้านของการจัดกระบวนการนะครับ ซึ่งก็จะมีการตั้งวัตถุประสงค์ร่วมกัน เรามีเป้าหมายเฉพาะร่วมกันนะครับ ที่จะช่วยเด็กทั้ง 13 คนให้สำเร็จนะครับ เราเชื่อมั่นในทีมงานเป็นอย่างสูงนะครับ ในทุกๆด้านนะครับ ทุกๆฝ่ายนะครับ วันนี้สิ่งที่ท่านเห็นก็คือในกรณีของถ้ำหลวงเนี่ยเป็นการทำงานในภาวะวิกฤตจริงๆนะครับ เราทำงานด้วยการคิดถึงเป้าหมายจริงๆครับ เรา ไปช่วยกันเป็นหมื่นนะครับ เครื่องมืออะไรก็ยังไม่รู้นะครับ กลยุทธ์อย่างไรก็ยังไม่รู้ในตอนแรกนะครับ แต่เป้าหมายเรามีอย่างเดียวก็คือเราต้องช่วยเด็กทั้ง 13 คนให้สำเร็จนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ได้รับฟังมาทั้งหมดก็คือรูปแบบของทีมงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ ที่จะทำให้ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ในวันนั้นสำเร็จได้ในวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันเหมาะสม ผมก็จะขอตัวไปประชุมงานต่อนะครับ ขอเชิญคุณสติยาที่ห้องส่งต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติกับทางรายการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ